สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้า ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะเด้อ กด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้ะเด้อ ช่องน้อยๆ เพิ่งเปิดมาจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆ จ้ะจ้ะ นี่ก็สิพามาเบิ่งเด็กน้อยอีกละ มื้อนี้ก็นั่งถ่าอาหารเพิ่นสิมาส่ง เพิ่นบ่ทันมาได้พี่น้อง ซุมื้อคันเพิ่นมา เพิ่นมาแล้ว ปานนี้สี่มื้อห้ามื้อแล้วแหม สี่มื้อห้ามื้อแล้วบ่ทันได้มาอยู่ แต่ว่ามื้อนี้แม่ลาวส่งอันใบอันนี้ว่าสิมาฮอดมื้อนี้เด้ วันที่ 21 คือบ่ทันได้มาบุ คือส่ง คือมาช้าเดี๋ยวบุ มันคืออยู่สมุทรปราการเองเด้พี่น้อง เอ้า พากันไอ้นี่ทำไมล่ะเนี่ย ฮะ ฮะ เนี่ย เอ้ย เอ๊ะ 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 ไม่กลัวเหรอเนี่ยฮะ ฮะ ไม่กลัวเหรอ ไม่กลัวไม้เรียวกันเลยเหรอเนี่ย ฮะ ไม่กลัวไม้เรียว <laughs> ไม่กลัวไม้เรียวกันเลยเหรอ ฮะ ฮะ ตีแล้วเนี่ย ตีแล้วเนี่ย เนี่ย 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 โน่น ดำน้อยไปโน่นแล้วนะ มือเกี่ยวนั่นแหละ ลงไม่ได้แล้วนะ โน่น สีหมอกน่าสงสารจังเลย สีหมอกไม่มีของเล่น สีหมอกอยากมีของเล่นจังเลยแม่ สีหมอกบ่น โอ้ย สีหมอกบ่นอยากมีของเล่นจังเลย โน่น ดำน้อยออกไม่ได้แล้วมือ ลองดูดิ ออกได้ไหม เอ๊ะ ติ๊ด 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 โอ้ เก่งจังเลย เดี๋ยวไปเอาออกให้เขาก่อน โอ้ย สีหมอกอยากมีของเล่น เด็กๆไม่มีของเล่นเลย เดี๋ยวไว้มีตังค์ก่อนนะลูกเนาะ เดี๋ยวไว้มีคะแนนเดี๋ยวแม่ซื้อให้ ซื้อปลาทูมาให้เล่นดีกว่า ซื้ออะไรที่มันได้เล่นเยอะๆ หลายๆตัวเนาะ ซื้อฟุตบอลลูกเล็กๆดีกว่า เอ๊ะ สงสารเด็กไม่มีของเล่นนะเนี่ย โอ้ โอ้ เออ สีหมอกเนี่ย เออ สีหมอกคนเก่งของแม่ อ่ะ สีหมอกนะ เอ้ย น่าสงสารจังเลยเนี่ย น่าสงสารจังเลยเนาะ นอนรอพ่อมา นอนรอพ่อมาเนาะ เต็มเลยเนาะ ตะกี้ลุกขึ้นมารอบนึงละ ไม่ได้เช็ดหน้ากล้องแล้วมัวหมดเลย เดี๋ยวเช็ดหน้ากล้อง ถ่ายนี้เสร็จแล้วก็จะขึ้นบ้านนอนละ ปวดหัวไข้ขึ้นนะพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย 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 รถพ่อเขาก็ซ่อมยังไม่เสร็จ จะไปนู่นไปนี่ก็ไม่ได้ ไปซ่อม 6,000 คะแนนนะพี่น้องเอ้ย จะทำยังไงเนาะ แพงอะไรนักหนาก็ไม่รู้ เอ๊ะ ตึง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  โอ้ย สงสารจังเลยสีหมอก ไม่มีของเล่นก็ได้เล่นอย่างเงี้ย <laughs> แม่จะไปซื้อเชือกฟางมาทำให้หนูเล่นนะ ห้อยลงมายาวๆนะ ห้อยลงมายาวๆให้สีหมอกเล่น เยอะๆเลย รักกันเนี่ย จับได้แล้วเหรอ เก่งจังเลย จับได้แล้วเก่งจังเลย พอแล้วลูก สีหมอกเดี๋ยวเวียนหัว สงสารจังเลย สงสารจังเลย เกี่ยว เอาเกี่ยวคนนี้นะ เอาเกี่ยวดีกว่า เอาเกี่ยวขาดีกว่า เอาเกี่ยวขา เอาเกี่ยวขา เกี่ยวขาคนเล่นดีกว่า เอาเกี่ยวขานะ เกี่ยวขา เอาเกี่ยวขา เกี่ยวขา เอาเกี่ยวขาคนเล่นดีกว่า เอาเกี่ยว เกี่ยวไม่ได้สักทีเลย เอาเกี่ยวขาเนี่ย <laughs> เอาเกี่ยวขาคนเล่นไม่ได้สักทีเลยเนี่ย เอาเกี่ยวขาเนี่ย ดึง ดึง เอาเกี่ยวขา เกี่ยวขา เอาเกี่ยวขาคนเล่น เอาเกี่ยวขาได้ยัง เอาเกี่ยวขาได้ เอาเกี่ยวขาไม่ได้ เกี่ยวคอ เกี่ยวขาไม่ได้ เกี่ยวคอ เอาเกี่ยวขาไม่ได้ เกี่ยวคอ เกี่ยวขาไม่ได้ เกี่ยวคอ เกี่ยวขาไม่ได้ เกี่ยวคอ เกี่ยวขาได้แล้ว เกี่ยวขาได้แล้ว เอาเกี่ยวขาได้แล้ว เอาเกี่ยวได้แล้ว ตึ๊งตึ๊งตึ๊ง เอาเกี่ยวไม่ได้แล้ว เอาเกี่ยวได้แล้ว เกี่ยวได้แล้ว จริง จริง เกี่ยวขาไม่ได้แล้ว เกี่ยวตัวแล้ว เอาเกี่ยวขา เกี่ยวขา เอาเกี่ยวขา เกี่ยวขา เกี่ยวขา เอาเกี่ยวขา เอาเกี่ยวขา โอ๊ย โอ๊ย เกี่ยวขา เกี่ยวขา เกี่ยวขาไม่ได้ เกี่ยวปาก เอาเกี่ยวขา เกี่ยวขา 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 เออ เกี่ยวขา เกี่ยวขา เออ เกี่ยวขา เอาเกี่ยวขา เกี่ยวขา เกี่ยวขา เอาเกี่ยวขา เอาเกี่ยว ขอปิดคลิปก่อนนะจ้า พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าเด้อ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามช่อง ป.รักแมว channel ด้วยจ้าเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ ด้วยจ้าเด้อ บ๊ายบาย